สวัสดีครับ วันนี้ทกรมาบอกข่าวดีนะครับ วันนี้ทกรดูแลผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยู่บ้าง สินค้าตัวไหนอยู่บ้างนะครับ ทั้งหมดมี สี่ ตัวภายใต้แบรนด์นะครับ ขายด้วยนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกของผมก็คือสบู่กายาตัวนี้ครับ จิ๋วนะครับ จิ๋วสก้อนละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ดูแลผิวหน้าแบบนี้เลย ข่าวดีมีคุณพลอยชิดจันทร์เป็นพรีเซนเตอร์ ยอดขายทะลุ สิบ ล้านก้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองตัวนี้เลย ตัวตรีชฎา ตรีชฎา ตรีชฎาใครๆก็รู้จัก คุณยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่ม confirm ครับ ออกรายการทีวีเยอะมากใช้กับอะไรใช้กับคนที่มีปัญหาเรื่องรักแร้ดำหรือจุดด่างดำต่างๆ บนผิวกายของเราใช้ได้นะครับ คุณยุ้ยการันตีนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ตัวที่สามตัวนี้นะครับ มีอีกคนการันตีคือใครรู้ไหมครับ คุณแคนดี้รากแกนนะครับ ก็คือบอสของเรานั่นเองนะครับ สบู่แคนดี้นะครับก้อนห้าสิบเก้าบาทใช้กับอะไรใช้กับร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ผลิตตัวผลิตภัณฑ์ตัวที่สี่น่าสนใจมาก อีสโปรครับ อีสโปรคืออะไร อีสโปรคืออะไร อีสโปรคือตัวที่ผลิตภัณฑ์ทำให้ร่างกายภายในระบบของเราทำงาน เป็นระบบกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เพราะในซองเนี้ยในห่อเนี้ยมันมีทั้งหมดหก ซอง ในนี้คือหนึ่งห่อมีหกซองนะครับ มีสับปะรดห้าสิบลูกมะละกอสี่สิบลูก คนที่กลัวโซเดียมจัดเลยครับ นี่คือผลิตภัณฑ์สี่ตัวที่กรดูแลอยู่และยอดขายปังมากๆนะครับ ใครอยากใช้ใครอยากขายทักมาได้เลยนะครับทกรยินดีต้อนรับทุกคนครับ